สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวกิจกรรมตั้งไข่กันนะครับผมหรือว่ากิจกรรม Ultimate Clash นี่เองนะครับผมพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมี สี่ หมวดใช่ไหมซึ่งหมวดซ้ายบนนี่นะครับผมก็เป็นร้านค้าในช็อปนั่นแหละนะก็คือสิ่งต่างๆที่เราสามารถเอาแต้มจากกิจกรรมมาแลกซื้อได้นะแล้วก็อันล่างเนี่ยจะเป็นเหรียญแบบพิเศษนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยโอ้โหมีปีกดำฮะสวยมากๆนะปีกดำอันนี้นี่คือแบบโอ้ใครใส่นี่ผมว่าต้องชอบนะมีออร่ามีอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ดีมากๆเลยเนาะของตัวช็อปนี้นี่คือชุดครับชุด Black Swan นะชุด Black Swan เนี่ยของผู้หญิงอะสวยนะแต่ของผู้ชายนี่แบบอ่าไม่รู้จะทำขาสั้นทำไมอยากให้ทำขายาวมากกว่านะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าประทับใจไปกว่านั้นเลยนะครับก็คือความสามารถของชุดชุดนี้นะครับเหมือนเป็นการเอา สองสาม ชุดมายัดไว้ในชุดนี้ชุดเดียวเลยนะโอ้โหดูสิครับมันบวก stat เนี่ยมากและยังมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีทะลุเกราะนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยแล้วก็ไม่มี cooldown ด้วยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆเรียกได้ว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยสาย damage นี่คือต้องมีนะครับย้ำเลยว่าต้องมีนะซึ่งวิธีการที่จะได้เสื้อตัวนี้มานะครับก็คือต้องมีเหรียญพิเศษนี้ห้าร้อยเหรียญนะครับเหรียญนี้หาจากไหนนะครับอ่ะไอตัวกิจกรรมแรกเนี่ยมันทำกิจกรรมได้ง่ายๆอยู่แล้วนะได้จากนี่ครับขวาล่างนี่ครับ Egg Balancing นะหรือกิจกรรมตั้งไข่นะครับซึ่งตัวตั้งไข่เนี่ยเขาจะให้ตั๋วฟรีเรามานะวันละสองถ้าใครเติมเงินก็รู้สึกจะได้วันละห้านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดทางซ้ายนี่นะครับจะเป็นการให้เราตั้งไข่ทีละหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆแล้วพอไปถึงครั้งที่เจ็ดก็จะได้ของดีหน่อยนะครับแต่บอกเลยว่าเสียเวลามากนะครับถ้ากดทางขวาเนี่ยมันจะ random ให้เลยแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ random ไม่ค่อยเกิน สองสาม อะแต่ว่าทุกครั้งที่กดตั้งไข่นะครับอ่าลองดูก็ได้นะหนึ่งครั้งเนี่ยอย่างเงี้ยมันเขาจะสมมุติว่าผมตั้งไข่ได้สองแล้วก็ครั้งที่สามไม่ผ่านแต่จริงๆอ่ะถ้าไปตั้งเองอ่ะอย่างน้อยต้องผ่านประมาณห้าครั้งอ่ะแต่ว่าถึงจะผ่านห้าครั้งไปก็ไม่ได้การันตีของดีนะแถมเสียเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมากดสุ่มไข่ตัวนี้เรื่อยๆทุกครั้งที่เราสุ่มหนึ่งครั้งนะครับเราจะได้ตั๋วพิเศษหนึ่งอันนะครับอ่ะลองสุ่มอีกทีหนึ่งนะปึ๊บอ่าอู้รอบนี้เขาให้ผมผ่านไปตั้งสี่เนี่ยและครั้งที่ห้าก็เฟลเนาะก็ต้องสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งการสุ่มอ่ะก็มีโอกาสได้ชุดนั้นทันทีเลยด้วยนะเนี่ยมันจะเป็นกล่องแบบนี้เนาะมีโอกาสได้ชุดในร้านค้าเมื่อกี้ทันทีเลยในเรทของสวมใส่เนี่ย หนึ่งจุดห้า แต่ว่าชุดกับปีกเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเรียกได้ว่าหนึ่งในพันนะครับที่จะได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสุ่มไปเรื่อยๆแล้วโอ้โหไม่ได้สักทีนะก็มีของต่างๆที่เป็นของตอบแทนเนาะ <laughs> มีขนนกขาวด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วถึงจะไม่ได้ยังไงสุดท้ายก็เอามาการันตีได้ด้วยเหรียญตัวนี้นั่นเองนะครับอ่าเรียกได้ว่าชุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมีนะย้ำจริงๆว่าต้องมีสวยมากๆสำหรับสาย damage นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเหรียญใครเหลือโชคดีได้ปีกมาก็สวยไปอีกนะครับผม stat ปีกนี่ก็ไม่ใช่แย่เลยนะเป็นอะไรที่ดีมากครับ ส่วนกิจกรรมขวาบน Eggy Chase ตัวนี้นะครับ ก็คือการเล่นคล้ายๆกับโกะนะครับผมเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะ มันจะมี quest รายวันอยู่ที่เราต้องเล่นสัก สาม ครั้งนะ แล้วก็มี quest ให้ชนะ หนึ่ง ครั้งด้วย รายวันก็ถือว่าดีนะครับ ได้เจ้าตัวสุ่มสัตว์ฟรีนะ แล้วก็มีแบบสถิติด้วยนะ ก็แจกเพชรนะ เยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูหนึ่งตาแล้วกันนะครับ กดตรงนี้เลยนะฮะ เขาก็จะให้เราเล่นคล้ายๆกับ เอ็ก โอ กึ่งกึ่งโกะนะครับ อ่า เอ็ก โอ กึ่งกึ่งโกะ ก็อย่างเช่น อ่ะ สมมติผมลงไปตรงนี้ใช่ไหม มันเหมือน เอ็ก โอ เลย แต่ว่าไอตัวใหญ่เนี่ยสามารถทับตัวกลาง ตัวกลางสามารถทับตัวเล็กได้นะครับ แค่นั้นเลย แต่ว่าเราก็ต้องเล่นกับคนอื่นเนาะ อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ อ่ะ คือทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น เอ็ก โอ อ่ะ แค่มันมีสิทธิ์ทับกันได้แค่นั้นเอง สำหรับคนที่เล่นบอร์ดเกมเก่งๆเนี่ย เห็นเขาว่าเกมนี้มันสนุกมากเลยนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่า เอ้ย มันสนุกขนาดไหน <laughs> แต่ว่าผมลอง ผมไม่ค่อยชอบแนวนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะมาเล่นเอา quest รายวันทุกวันนะครับ ก็จะเป็น feel นี้ ก็แบบนี้นะครับ เขาก็ชนะไปนะครับสำหรับอันนี้เนาะ อ่า แล้วหลังจากจบตาปุ๊บ เราก็เสร็จสิ้น quest นี่หนึ่งครั้งแบบนี้เนาะ เราก็มารับรางวัลตรงนี้ ส่วนสุดท้ายนะครับ ซ้ายสุดเลยซ้ายล่างนี่นะครับ Ultimate Clash อันนี้เป็นกิจกรรมหลักเลยนะ ง่ายๆเลยครับ เขาจะให้เราทำภารกิจฆ่า monster บริเวณด้านซ้ายนี่ พอฆ่าแล้วเนี่ย มันจะได้เหรียญพวกนี้มาเนาะ แล้วกดส่งนะครับ เพื่อบรรลุ quest นี่มันจะมี quest อยู่ว่าส่งของวันละเท่าไรยังไง แล้วก็ quest สถิติรวมก็มีพวกนี้ด้วยนะครับ มีการ์ดด้วยนะ ของเพียบเลยนะครับ ก็ต้องสะสมแต้มไปเนาะ โดยที่ข้างบนนี้นะครับผมจะมีคะแนนของสองฝั่งอยู่ระหว่างฝั่งไก่กับฝั่งไข่นะ ตอนนี้ฝั่งไก่คือคะแนนนำแบบไกลมากเลยนะครับ อ่า ซึ่งมันจะให้เราเลือกฝั่งเนาะตอนแรกอะ่ะ เสร็จแล้วพอเลือกฝั่งแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมานี่สองตัวนี้คือ เอ็ม วี พี นะครับ จะเกิดพร้อมกัน พอเกิดแล้วจะตีตัวไหนก็ได้นะครับ จะได้เหรียญตราตรงนี้มาส่งเนาะ แล้วก็ Heroic Piggy ตรงนี้จะเกิดนานหน่อยนะ นานกว่าจะเกิดรอบนึง แต่ว่าพอเกิดทีนึงมันจะเกิดแบบเต็ม map เลย เราก็ไปไล่ยิงได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพวกสายพลังโจมตีเนี่ย ตีคนเดียวพอไหวนะครับ แต่ก็ไปเป็นตี้ก็สบายกว่านะ แล้วก็ตัวนี่ Fork Eggy กับ Spoon Eggy ตัวนี้คือ monster ใน map ที่ตีแล้วจะได้เหรียญตัวนี้นะครับ แบบไม่จำกัดด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องเปิดแต้ม Blessing Farm ก็ได้ ก็คือสามารถตีได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เก็บแต้มไว้พอกดส่งแล้วเนี่ย ก็จะได้ของรางวัลต่างๆ อย่างที่บอกไปนะ แล้วก็สุดท้ายก็ไก่กับไข่อะไรชนะก็จะมีรางวัล แล้วก็มีระดับ ranking ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งทั้ง สี่ กิจกรรมนี้นะครับ อ่านี่ไอตัวนี้นะครับเนี่ยตัวซ่อมนะ Eggy Spoon อ๋อ Eggy Fork นะ แล้วก็อันนี้เป็นช้อนเนาะ Eggy Spoon นะครับ แล้วก็มีบอส แล้วก็มี mini boss ให้ตีนะครับ กิจกรรมนี้เรียกได้ว่าแจกของเยอะมากๆเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนี่เลยครับผมเนี่ยชุด Black Swan เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าคุณสมบัติมันต้องมีจริงๆนะฮะ แล้วไหนจะปีกดำอีกนะ ใครแบบว่าพลาดไปนี่ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะครับ ก็ลองไปจัดกันดูแล้วกันนะครับผม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปดีๆมีมาอีกแน่นอน บ๊ายบายครับ